ด้วยอานุภาพทานศีลภาวนาจงบังเกิดมีแต่ศรัทธาพี่น้อง ท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคน สาธุ เอาวันนี้ก็พบกันอีกนะอีกวาระหนึ่งพี่น้องท่านญาติโยม สาธุชนทั้งหลายนะ ก็วันนี้เป็นวันพระ ที่เราได้ทำบุญตักบาตร แต่ละวันพระเราก็ร่วมกันสมาทานศีล ถวายภัตตาหาร ถวายสังฆทาน แด่พระภิกษุสามเณร เป็นตามลำดับ ฉะนั้นวันพระแต่ละวันพระเราสำระจิตให้ผ่องใส ให้สะอาด มาวัดมาทำบุญ ต้องตั้งจิตอธิษฐานให้ดี กับชีวิตของเรา กับอนาคตของเรา บุญทานการกุศล เราอย่าละทิ้ง มีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลานสอนคนในครอบครัว หรือสอนคนอื่น ให้ประพฤติปฏิบัติ ตามหลักธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้า สอนให้คนรู้จักประพฤติตน เป็นคนดีในสังคม สอนให้คนประพฤติตน รู้จักทำมาหากินโดยทางสุจริต แต่ละครั้ง เราต้องตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งใจ เพื่อ ปฏิบัติตนเป็นพุทธมามกะ เพราะเราทำบุญนี้ เป็นสิ่งที่ท่านญาติโยมทั้งหลาย จะได้ไต่ตรอง กันไว้ให้ดี มาวัดเราก็ได้ทำบุญใส่บาตรรักษาศีล ศีลก็มีตั้งแต่ปานา อทินนา กาเม มุสา สุรา ก็คือศีลห้าข้อ ที่เรามาวัดนะก่อนจะได้ทำบุญใส่บาตร รับศีล ฟังธรรมเทศนา ประจำวันพระ ให้ละ ในสิ่งอกุศล ประพฤติตน ในสิ่งที่ดีงาม เพื่อตัวเรา และสังคม และครอบครัว ฉะนั้น เรามาวัดแล้วก็ลดละเลิก ไม่ได้ข้อใดข้อหนึ่ง เราประพฤติตน ปฏิญาณตนว่าเราจะปฏิบัติตน ปฏิญาณตนว่าเราจะรักษาศีล ข้อนี้ ให้สำเร็จลุล่วงไป ไม่มีใครจะรักษาได้ทั้งห้าข้อหรอกคุณโยม เรางดเว้น ข้อใดข้อหนึ่ง เพราะ มันเป็นกิจวัตร เป็นหน้าที่ ที่ดำเนินไป นะปานาก็ห้ามฆ่าสัตว์ นะลองยุงมากัดลองดูดิโยม <laughs> ก็มันเป็นเพราะ เราต้อง คิดว่า ยุง ก็คืออาหาร เลือดเนื้อเชื้อไขเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขก็คือกินเลือดเราเป็นอาหารของเขา แต่เรางดเว้น ปาปานาห้ามฆ่าสัตว์เขาบอกอทินนาห้ามลักทรัพย์ ก็คือกาเมห้ามเล่นชู้ผิดผัวผิดเมียเขา มุสาห้ามพูดปด สุราห้ามดื่มสุราและเมรัย แบบขำๆนะคุณโยมนะบางท่านคนก็ว่าไม่ได้ดื่มสุรา นะเพียงแต่กินแม่โขงหรือหงทอง <laughs> มันก็เป็นสุราเหมือนกันแหละคุณโยมนะ แต่ แบบคำๆกันนิดนึงแต่เราต้องปรับ ปฏิญาณตนเราจะรักษาศีลข้อนี้ นะข้อใดข้อหนึ่งในห้าข้อให้มันสำเร็จลุล่วงไป นะคุณโยมนะก็ขอฝาก ในวันพระวันนี้ก็ ท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนาจคุณ ทานศีลบารมีนะทั้งหลายที่บรรดาพี่น้องท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ได้ประพฤติปฏิบัติกันในวันพระ ก็ขอมีแต่ความสุขความเจริญนะคุณโยมนะปราศจากทุกโศกโรคภัย นะเดินทางไปไหนมาไหนไม่ว่าจะไปทิศ ตะวันออกทิศเหนือทิศใต้ นะ ก็ขอให้พบแต่ความสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัย ด้วยอำนาจคุณบารมีทานศีลบารมี นะคุ้มครองนะพี่น้องท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นะขอให้พี่น้องท่านญาติโยมนะทุกท่านทุกคน นะก็ช่วยติดตามในรายการเสียงธรรมวันละนิด ของอาตมาพระสมุสุขศีลจิตโตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเขาบัวทองพัทยาชลบุรี ลูกหลานคนบ้านเราศรีสะเกษกันเองนั่นแหละ ก็บุญกุศลส่วนนี้ต้องเป็นตบะเป็นเดชะเป็นภระเป็นปัจจัย ประชาตามส่งให้บรรดาพี่น้องท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญปฏิจากทุกโศกโรคภัยทุกท่านทุกคน เทอญก็ขอเจริญพรสาธุ